จาก อี พี ที่แล้ว
ไม่
มาสู่ อี พี ที่สาม
ถือว่ามาดูร้อยหน้าไม่ค่อยกล้านะเอาไปลูกค้ามามาบริการลูกค้าก่อนได้นะ
ว่าไงครับอาจารย์สวัสดีครับ ก็มีคนมาบริการแล้ว
หลังจากพูดคุยกันอยู่ก็ได้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการทางตำรวจ จึงขอสัมภาษณ์และตอบคำถามที่ประชาชนอยากรู้
ไม่ถามว่ากรณีที่มันเกิดเกิดดราม่าหรือเปล่าไม่รู้นะที่ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งด่านของตำรวจที่ปรากฏใน TikTok หรือในอะไรก็แล้วแต่ละลูก
อ่า ที่ไหนครับที่ไหนครับโซเชียลมี
มีผู้ว่าการจังหวัดของจังหวัดพัทลุงอ่ะที่ว่าไปอะไรไม่รู้บอกว่าห้ามจับห้ามอะไรอ่ะทีนี้ถามว่าแล้วตำรวจนั้นในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัตินั้น
อ๋อ อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
เขาต้องทำยังไงแล้วก็เรากรณีที่เราถึงด่านถ้าเราไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เราจะโดนจับไหมในฐานะประชาชนอ่ะนะเราถามครับ
ครับครับ ก็ในฐานะตำรวจนะตำรวจเนี่ย มาตั้งด่านมาใส่ชุดเนี่ยนี่ชุดชุดชุดตำรวจนี่นะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าใครก็ใส่ได้ถูกต้องไหม
อืม
มาใส่เนี่ยโดยอำนาจของกฎหมาย
ครับผม
พอใส่แล้ว ตำรวจก็มีหน้าที่ แตกต่างกันไปหลากหลายเลยแต่ละคนก็มีมีมีหน้างานแตกต่างกันไป มีหน้างานจราจรก็บังคับใช้กฎหมายทางจราจร การการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็มีหลายวิธีหนึ่งในวิธีเนี่ยก็คือไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือตั้งด่านที่ที่ชาวบ้านเขาว่าตั้งด่าน
อืม
เพราะว่าคนก็
ในช่วงเทศกาลเจ็ดวันอันตรายกันแล้วกัน
ครับคนเวลาเขาไปไหนเขาก็อาศัยรถเป็นยานพาหนะถูกไหม
อืม
ทีนี้พอพอไปพอไปตั้งแล้วเนี่ยครับตั้งแล้วเนี่ยถามว่าตั้งทำไมทีเนี้ยเมื่อตั้งแล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุ ให้ตั้งมันต้องมีประโยชน์แห่งการตั้ง มันตั้งแล้วต้องมีประโยชน์ไม่ใช่ตั้งเพื่อขวางถนนแล้วให้รถชะลอเนี่ยมันมันไม่สะดวกทันทีเลยเพราะต้องเหยียบเบรก
อืม
ถูกไหมมันรถรถก็ติดอีก
ติดเอากันแล้วกันเอาติด
อ่าพอไปตั้งแล้ว ผมถามย้อนไปเลย
อืม
ในฐานะคุณน่าจะแก่กว่าพ่อผมคุณลุง
ผมเป็นพลเมืองเอา
คุณลุงเนี่ยนะคิดว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยควรจะเป็นยังไงกับกับสังคมส่วนใหญ่แล้วกันกับสังคมส่วนใหญ่นะอ่า
ผมว่าตั้งด่านดีกว่า
อ่า
ในความคิดผมนะเพราะว่า
ครับ แล้ว เราได้ประโยชน์อะไรจากการตั้งด่านคนส่วนใหญ่ได้อะไรจากการตั้งด่าน
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือหมวกกันน็อกใช่ไหมกรณีที่เป็นการ
ครับ
safety
ครับ
แล้วก็กรณีที่ขับรถยนต์มันจะต้องเชื่อได้เหลือเกินว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะต้องมีแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหม
ครับ ครับครับ
แล้วกรณีที่เมาเกินอ่าไอ้เขาเรียกว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายเกิน limit ตามที่กฎหมายกำหนดนี่
ครับ
ผมว่านะ มันจะเป็นบ่อเกิดในอุบัติเหตุที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วแต่ว่าเอาเถอะถ้าตัวเองไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่จู่ๆเมามาเต็ม max แล้วก็มาถึงชนผมผมตาย
อ่า อ่าอ่า
ผมจะเอาอะไรจากใครถูกไหม
ครับครับ
นั่นดิ
นั่น
มันมันก็ไปตามขั้นตอนไปตามกฎหมายแล้วก็มันขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วมันก็ช้าหลายเรื่องกันนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเหมือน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 คุณลุงก็น่าจะมีลูกใช่ไหม
อ่านั่นดิ ผมมี
มีลูกถ้าลูกเราไม่สวมหมวกแล้วอยู่ดีไปล้มหัวฟาดพื้น ภาระเราเศร้าใจเราเป็นภาระกับเราคนที่บ้านถูกต้องไหม
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็นี่ไงตำรวจตำรวจก็เลยตั้งด่านแล้วก็ จับ ปรับ ปรับเนี่ย ปรับไปขั้นต่ำของกฎหมายด้วยซ้ำไม่ได้
อืม
ไม่ได้ปรับไปขั้นสูงสุดคือเหมือนลูกอ่ะก็ต้องเคี่ยนต้องตีบ้างเขาจะได้เขาจะได้เกิดนี่นี่คิดดูนะขนาดว่าตำรวจ ตั้งด่านแล้วปรับขนาดเนี้ย คนยังไม่สมองเลย
อืม
แล้วถ้าไม่ปรับไม่อะไร มัน คิดว่าไม่น่าจะมีคนใส่กันสักคนนะผมว่านะ เอาไหมเอาเป็นว่าคุณลุงให้คำตอบได้เลยว่าตกลงตำรวจควรตั้งหรือไม่ตั้งเนี่ยบอกกล้องได้เลย
ผมว่าถ้าสมมติในกรณีนี้ถ้าเป็นการอนุโลมถ้าเป็นการอนุโลมโดยตามที่ลูกในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ชี้แจงนะ
ครับครับ ครับ
ผมว่าควรตั้งด่าน
เราตั้งแล้วควรจะบังคับใช้กฎหมาย
ควรจะบังถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายผมว่ามันจะทำให้เกิดความเดือดร้อน
ด้วยไหม ถูกกับคนส่วนใหญ่ถูกไหม
มากกว่า ที่จะ ไม่ใช้
ใช่
มากกว่าที่จะไม่ตั้งด่านว่างั้นนะผมในฐานะที่เป็นผู้ใช้
อ่า
รถใช้ถนนใช้การจราจรในเรื่องนี้ผมว่าผมมาเนี่ยผมต้อง
ครับ ครับ
safety ตัวเองในเรื่องของหมวกกันน็อกถูกไหมลูกอ่าผมลูกบ่าวในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งสองคนนะ
ครับถูกต้องครับถูกต้อง ครับ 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 ครับ
ด้วยความ
ผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามไว้